ชาวทิพย์ช้ารวดเด็ก นะครับขอเชิญคุณสุเมธประสิทธิเมกุลและคุณเกศรเก่งจันทร์ ประชาอุทิศช้ารวดเด็กช้ารวดเด็กนะครับจุดธูปเทียนที่หน้าคุด
ทุกคนทุกท่าน เราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ เหมือนกันหมดทุกคน พร้อมเพรียงกันทุกคน ไปจากวัดวันนี้มาวัดกำมะเชียร เรากลับไปเราอิ่มใจ เราสบายใจ นะครับเราไปแล้วเราโชคดี มีความสุข ปีหน้าทางวัดกำมะเชียรเรายินดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านให้กลับมาเยือนเราอีกให้กลับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดกำมะเชียรอีกวัดกำมะเชียรของเรานั้น ได้จัดงานเป็นประจำ เพื่อหาเงินเพื่อสมทบทุนในการบูรณะวัด
ร่วมกันทั้งหมดผู้ที่ทำที่รัก